สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ 11 กันยายน 2566 นะครับ บรรยากาศฝนยังทันได้หยุดตกเลยครับท่านผู้ชมครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนเป็นตกรินตกปล่อยๆ นะครับ ก่อนจะออกเดินทางเนาะพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศก่อนครับผม ท้องฟ้ามืดครึ้มเนาะครับ บ่าวเฒ่านะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีถามเข้ามาหลายครับ แม่เสลภูมินะครับ หลักสิบแม่นี่ งวดที่ผ่านมาให้ 7 กับ 9 นะครับ 7 มา 78 บน 9 มา 91 ล่าง หลักสิบแม่นครับ นะครับ ผมจะพามารับชมกัน งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 เบิ่งบรรยากาศพี่น้องนะครับ ฝนก็ยังตกปล่อยๆ อยู่ด้วยครับ นะครับ ฝนยังตกยังไม่หยุดนะครับผม ก่อนออกเดินทางนะครับท่านผู้ชม เอาเบิ่งสวนหย่อมบ่าวเฒ่า <laughs> พี่น้อง นี่แหละครับ พอได้สบายสบายตาเนาะครับท่านผู้ชม เอาเข้าไปชมนำกันเนาะพี่น้อง แม่เสลภูมินะครับผม เบิ่งงวดที่ผ่านมาเนาะครับ นี่ครับ แม่เพิ่นว่านัดไว้เช้านี้เนาะพี่น้อง นัดไว้เช้านี้นะครับ แม่เสลภูมิ จับคู่หลุดอยู่ครับผม แต่ว่าหลักสิบนี่แม่นคัก หลักสิบให้มา 3 5 7 9 นะครับ มาถึง 7 ถึง 9 นะครับ 7 มา 78 9 มา 91 เป็นบนล่างนะครับผม เอานะครับผม งวดที่ผ่านมาครับ ไปฟังนำกันครับ แม่เพิ่นอยู่ในสายแล้วครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเช้า ฝนยังทันได้หยุดพี่น้อง กับเช้าวันที่ 11 กันยายน 2566 นับก่อนออกเดินทาง เอาครับ แม่เสลภูมิ รออยู่ในสาย สวัสดีครับแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เป็นจังไดทางพุ้นน่ะ ฝนตกบ่
ตกแทบทุกคืน
ตกแทบทุกคืนเนาะครับ โอ้ มื้อวานก็ตกหมดมื้อ ทั้งนี้ตกซุมื้อครับผม
ตกของบ่แฮง
บ่แฮง
ค่ะ
ตกพอลิ่นๆ เนาะ
ค่ะ
พอให้ไปยาก
พอไปยากมายาก
เสลภูมินี่ จังหวัดใดฮะแม่ เสลภูมินี่
จังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด ท่านผู้ชม <laughs> เนาะครับ บ่าวเฒ่ากะเสลภูมิร้อยเอ็ดนะครับ โอ้ เลขหลักแม่นี่ถือว่าแม่นอยู่ดิแม่ เลขหลักสิบนี่
จับคู่บ่แม่น
หลักหน่วยเนาะครับท่านผู้ชม ผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆ มาจับใส่หลักสิบของแม่เสลภูมิเลย โอ้ ผมว่าหลักสิบนี่แม่นเนาะครับ งวดนี้เป็นจังไดงวดนี่
งวดนี้ก็คือเก่า
คือเก่าเนาะครับเนาะ เอาแม่เพิ่นว่า
หลักหน่วยหลักสิบคือเก่าล่ะ บ่าวเฒ่า
หลักหน่วยหลักสิบเหมือนเดิม นะครับ
จ้า
แม่เสลภูมิ ร้อยเอ็ด เสลภูมิ ร้อยเอ็ดเนาะ ฝนตกดี ข้าวงามบ่ทั้งคุณ
แม่บ่ได้เฮ็ดนา บ่ได้เฮ็ด แม่บ่ได้ไปทงนาจักเทื่อ
<laughs> โอ้ แสดงว่าเป็นคนเมืองตัวนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังจักเทื่อ บ่ได้ไปไฮ่ไปนาจักเทื่อดอก
บ่ได้ไปไฮ่ไปนานำเพิ่นดอกเตี้ย เอา เอา
บ่จ้ะ
เอา เอา
อยู่ผู้เดียว
โอ้ เอา นี่แหละครับ คำนวณตัวเลขให้เอฟซีนี่แหละแม่เนาะครับ งวดวันที่
แก้เหงา
นะแม่เนาะ มีแนวเฮ็ด มีแนวคำนวณ มีแนวเฮ็ดมันจะได้บ่เหงา แม่นบ่แม่
แม่น
ลูกเต้าเด้ ลูกเต้าเป็นจังได๋
แม่สินโทรมาตั้งแต่วันที่ 2 พุ่น
แม่สินโทรหาบ่
จ้ะ
<laughs> เออ ทางนั้นเพิ่นก็นั่นนะครับ เอาหลักสิบ
เอาเริ่มเลยบ่นี่
เริ่มเลยครับ หลักสิบ
หลักสิบก็มี 9 มี 1
เดี๋ยวนะครับเด้อ หลักสิบมี 9 มี 1 กับ
มี 3
มี 3
มี 5
มี 5 กับ
หลักหน่วยก็มี 2 กับ 5 ล่ะ
หลักหน่วย ผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆ จับใส่ของแม่เพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ หลักหน่วยของแม่เพิ่น 2 กับ 5
ค่ะ
อันนี้เป็นชุดบนล่างนะครับท่านผู้ชม หลักสิบหลักหน่วย
ชุดบนล่าง
ชุดบนล่าง ผมว่าหลักนี่แม่น มักหลักสิบท่านผู้ชม ชอบหลักสิบเนาะครับ เอาจับคู่แม่
จับคู่ก็มี 12
ครับ จับตั้งแต่นี้ไป
32 52
ครับ
15
หลักเก้าบ่จับบ่แม่ 92 เนี่ย
เอาแต่ 95 นี่ดินี่ 92
ครับ
35 มีแปดคู่แล้วก็ 55 เท่านี้
อ๋อ มีแปดคู่นะครับ ถ้าจับหลักเก้า หลักเก้าก็จะมี 92 95
ค่ะ
ครับผม 12 15 นะ 32 35 แล้วก็ 52 แม่นบ่แม่
แม่น
55 <coughs> จะได้แปดคู่ บนล่างนะท่านผู้ชมเด้อ
บนล่างไปกลับพร้อมพุ้นละ
<laughs> ไปกลับ เอฟซีก็จะว่า โอ้ย
ไปกลับด้วยได้บาดนี้ไปกลับพร้อม
เพราะว่าพี่น้องก็เน้นตรงๆนะแม่ เพราะว่าปักหลักให้เพิ่นเลยเด้
จ้า
ปักหลัก 10 หลักหน่วย หาผู้ใดอยากกลับกะกันไว้พี่น้อง
แม่น
แต่ว่าแม่เพิ่นก็ว่าอยากให้กลับกันไว้นะครับ แต่ว่าหลักเพิ่นให้มาแล้วนะครับ ผู้ใดมักตรงๆ เพราะว่าให้หลัก 10 เลยแม่ หลัก 10 ก็คือว่าต้องมาหลัก 10 หลักหน่วย มักคู่ใดล่ะ งวดนี้มักคู่ใดล่ะ
แม่ก็มัก 12 กับ 32 นี่แหละ
โอ้ คือมัก 12 กับ 32 เนาะบัดนี้เนาะ มักเลขพี่น้องตัวนี้ มักเลข 12 กับ 32
คู่ที่สามกับ 92 นี่แหละค่ะ
92 มักติด 2
แม่น
กับ 92 12 32 มักอยู่สามคู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เนาะครับ ผู้ใดมัก ถ้าแปดคู่ถ้าว่ามันหลายเนาะครับ กะตัดเอาตัวที่เพิ่นเด่นให้เนาะครับท่านผู้ชม
เป็นแนวทางเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ หาบ่เข้า
ครับ
ขอโทษขออภัย
<laughs> ผู้ใดมักหลัก แต่ว่าหลัก 10 แม่นท่านผู้ชม ผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นจับมาใส่
จ้า
เอา เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขท่านผู้ชม เบิ่งดูตัวเลขนะครับ นี่ครับ เบิ่งงวดที่ผ่านมานำกันนะครับ หลัก 10 นี่เห็นไหมครับ หลัก 10 นะครับ เป็นชุดบนล่างงวดที่แล้วครับ 7 กับ 9 นะครับ มา 7 กับ 9 นะครับ หลักหน่วยหลุดอยู่ครับ ผมก็เลยจับคู่หลุด หลัก 10 งวดนี้มักตัวไหน ฮัลโหลครับ
นี่บอก
แม่น
จ้า หลัก 10 ก็มัก 2 กับอัน 9 นี่แหละ
บ่ หลัก 10 นะครับ 2 มันอยู่หลักหน่วย หลัก 10 มี
แม่มัก 9 นี่แหละ
มัก 9 เห็นบ่
จ้า 9 กับ 1
9 กับ 1 ท่านผู้ชม 9 กับ 1 นะครับ แม่เสรภูมินะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 แคปหน้าจอเด้อครับ นะครับ หลัก 10 9 1 3 5 หลักหน่วย 2 กับ 5 ครับ แต่ว่าเลขหลัก 10 ตรงบ่าวเฒ่า เลขเด่นบ่าวเฒ่าคือ 3 บ่าวเฒ่าเด่น 3 กับ 4 นะครับ 9 กับ 1 นี่ของบ่าวเฒ่าจะเป็นเลขติดนะครับ เลขประกบ นี่ครับ หลักหน่วย 2 กับ 5 ครับ จับคู่ 92 95 12 32 35 52 55 เนาะครับ กะตรงๆ นะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นว่าก็อยากให้กลับกันไว้นำอยู่ แม่นบ่แม่เสลภูมิ
ค่ะ
ครับ ครับผม แคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ ผู้ใดมักหลักสิบนะครับ นี่งวดที่ผ่านมาหลักสิบนะครับ 7 กับ 9 7 มา 78 9 มา 91 ล่าง มาทั้งบนทั้งล่างหลักสิบ เข้ามาตลอดแม่นบ่แม่เสลภูมิหลักสิบเนี่ย
แม่น
เข้ามาตลอด เดินดีตลอดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจับคู่นะครับ จับคู่มีเข้ามีหลุดครับ จับคู่นี่แม่เพิ่นว่าหลุดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็หลุด งวดเข้าก็มีนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าหลักนี่แม่นอยู่นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม เอาครับ ก็จะรบกวนแม่สนี่ แต่ว่าแม่มักนี่สามคู่แม่นบ่
แม่นค่ะ
แม่เพิ่นมัก 92 นะครับ เน้นให้ 92 12 กับ 32 เน้นให้สามคู่เด้อครับ แม่เสลภูมิเพิ่นเน้นให้สามคู่ท่านผู้ชมเนาะครับ เน้นตรงๆ เนาะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นอยากให้กันกลับไปนำนะครับ แต่ว่าผู้ใดบ่อยากกลับก็ตรงๆ เลย เพราะว่าปักหลักให้แล้วนะครับ แต่ว่าผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆ มาจับใส่หลักสิบเพิ่นได้เลยท่านผู้ชม ใครได้หลักหน่วยแม่นๆ นะครับ ผู้ใดมัก 7 ก็จับ 7 มาใส่เลย 97 17 37 57 นะครับ หรือผู้ใดมัก 0 90 10 30 50 นะครับ จับมาใส่ เอาครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณครับผม
ค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
<laughs> แม่เสลภูมินะครับท่านผู้ชม หลักสิบแม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องจะได้เดินทางนะครับผม ฝนก็ยังซ่าๆ อยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ตกสู่มื้อ ตกทุกวันเนาะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่อง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคน สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ให้เฮงๆ เด้อ ให้ได้โชคครับผม แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ